รักในรอยแค้น บทที่แปด กฤติกาทอดตามองชายร่างสูงสง่าที่เดินตามรามราชเข้ามา หัวใจของหญิงสาวสะอึกอั้น บัดนี้รามพงษ์มาแล้ว เขามองสบตาเธออย่างเฉยเมย สีหน้าไม่แสดงความรู้สึกใดๆ ร่างสูงนั่งลงที่โซฟา ที่รามราชนั่งข้างๆ ผมจะมาสู่ขอดาวลูกไก่ ให้เป็นคู่หมั้นของรามราช รามพงษ์เอ่ยง่ายๆ ทอดตามองพันตำรวจตรีสืบสายแวบหนึ่ง สีหน้าไม่แสดงความรู้สึกใดๆอีก คุณวลัยพันธ์กับกัลยาดานั่งเงียบอยู่อีกทาง คุณประสงค์ว่าไงครับ ผมไม่ตกลงครับ อะไรนะ ผมดูรามราชแล้ว เขาไม่เหมาะกับกฤติกาครับ ปลัดกระทรวงประสงค์เอ่ยซ้ำๆแต่เน้นหนัก กฤติกากับรามราชตะลึงไปด้วยกัน เสียงคุณวลัยพันธ์เอ่ยเยาะๆว่า เป็นงั้นไปคุณพี่ ดิฉันว่า ตัวคุณรามพงษ์จะเหมาะกับแม่ดาวลูกไก่ ลูกสาวคนสวยของเรามากกว่ากระมังคะ กิติกาสะดุ้ง ข้างรามพงษ์คงทอดตาคมมีอำนาจ มองคุณวลัยพันธ์จนอีกฝ่ายต้องหลบสายตาไป และเอ่ยเนิบๆว่า เป็นอันว่าคุณประสงค์ไม่ตกลง ครับ แต่ผมกับดาวลูกไก่รักกันครับ รามราชร้องขัดขึ้น ผมต้องการยกดาวลูกไก่ให้กับคุณสืบสาย เขาเป็นคนดี คงคุ้มครองลูกสาวผมไปได้ตลอดรอดฝั่ง คราวนี้พันตำรวจตรีหนุ่มมีหน้าอิ่มเอิบใจยิ่งขึ้น รามราชหน้าเสีย หากคุณรามพงษ์คงสงบเฉย เขาถามกิติกาง่ายๆว่า แล้วคุณว่าไงดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่จะรับมั่นรามราชค่ะ แต่พ่อไม่อนุญาต แต่คุณพ่อคะ เรารักกันนะคะ พ่อดูผู้ชายให้ดาวลูกไก่ไม่ผิดหรอก คุณสืบสายเป็นคนดี พ่อไม่อยากยกดาวลูกไก่ให้ใครอีก ถ้าลูกดื้อ เราขาดกันเลย ผมจะจัดการเอง เพื่อความสุขของรามราช รามพงษ์เอ่ยเสียงเข้มอย่างไม่ยอมแพ้ กิติกา ถ้าคุณรักรามราช ผมจะขอมั่นให้คุณ ให้รามราช และจะส่งเสียค่าใช้จ่ายให้คุณ เรียนจนจบพร้อมรามราช รามราชมีสิทธิ์เปลี่ยนใจจากคุณได้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์นะ ตกลงค่ะ คุณรามพงษ์ ดาวลูกไก่ ลูกไม่เชื่อฟังพ่อหรือ ดาวลูกไก่รักรามราชค่ะ น้ำเสียงที่ตอบเศร้าด้วยความในใจ กฤติกามองรามพงษ์แต่เขาทำทุกอย่างเพื่อน้องชายเท่านั้น เสียงกัลยาดาเอ่ยเยาะๆน้าชายว่า โธ่ น่าสงสารนักสืบของดาจัง อกหักไปโดยปริยาย ดาวลูกไก่ รามพงษ์เสียงขรึมจริงจัง ถ้าคุณยินดีรับหมั้นรามราช งั้นก็เริ่มพิธีหมั้นได้เลย คุณพ่อของคุณไม่เกี่ยว ทุกอย่างผมจะจัดการเอง หมั้นกันได้เลย รามราชหยิบกล่องแหวนออกมาสิ สวมแหวนให้เขาเลย กิติกายื่นนิ้วออกไปช้าๆ บิดาของเธอเงียบไปแล้ว พันตำรวจตรีหนุ่มก็เช่นกัน รามราชสวมแหวนหมั้นหลายกะรัต เป็นเพชรน้ำงาม ราคาเรือนแสน เข้ากับนิ้วนางข้างซ้าย เป็นอันเสร็จพิธี ทุกคนเงียบ ตราบจนรามพงษ์เอ่ยว่า ในฐานะที่ต่อไป คุณกิติกาจะเป็นว่าที่น้องสะใภ้ของผม ผมยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เธอ จนกว่าจะเรียนจบ และแต่งงานกับรามราช คุณประสงค์ไม่ต้องส่งเงินให้ดาวลูกไก่อีกครับ พี่รามพงษ์ผมกับดาวลูกไก่ ขอกราบขอบพระคุณครับ เรากลับกันได้แล้วใช่ไหมรามราช วันจันทร์เธอกับดาวลูกไก่จะต้องกลับไปที่มหาวิทยาลัยให้ทันนะ ครับ รามพงษ์ลุกขึ้นก่อน แล้วจู่ๆอลังการก็เข้ามากระชากข้อมือซ้ายของกฤติกา แล้วชูขึ้นสูงให้เห็นแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้าย เดี๋ยวก่อน ผมมีอะไรจะบอก ผู้หญิงคนนี้น่ะ เป็นของผมมาก่อน ที่จะไปเรียนหนังสือที่เดียวกับคุณรามราช เขาเป็นของผมมาก่อน ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ไม่จริงค่ะ กิติการ้องเสียงดัง หญิงสาวสะบัดมือหลุด แล้วใช้มือข้างนั้น ตวัดหลังมือที่มีแหวนเพชร ตบหน้าอลังการทันที เขาหมิ่นประมาทดาวลูกไก่ เราไม่มีอะไรกันค่ะ ผมไม่มีเงินทองปลนเปลือ ดาวลูกไก่เลยเบื่อผมเอาง่ายๆ แต่คุณรามราช เขาไม่บริสุทธิ์นะ เขาผ่านมือผมมาหลายครั้ง ทุก ทุกคนเงียบ แต่กฤติกาคิดถึงแต่รามพงษ์ เขาเชื่อหรือเปล่าหนอ หากบิดาของเธอรีบชี้แจงขึ้นว่า อลังการเป็นลูกเลี้ยงของผมก็จริง แต่เสียแรงที่ผมอุปการะเขามาจนถึงทุกวันนี้ ดาวลูกไก่ ลูกสาวของผม เธอยังบริสุทธิ์ครับ ก็เป็นธรรมดาแหละค่ะ ใครจะบอกว่าลูกสาวตัวเองถูกเจาะไข่แดงไปแล้วล่ะคะ คุณวลัยพันธ์ทำเสียงเอ่ยล้อเล่น หากถ้อยคำนั้นมีเจตนาให้กิติกาเสื่อมเสีย จนคุณประสงค์ตวาดใส่ทันที อย่าพูดพล่อยๆนะ ลูกสาวของผมเป็นเด็กดี ลูกชายคุณสิ สันดานอันธพาล ถ้าลูกสาวของคุณไม่ให้ท่า ผู้ชายที่ไหนจะกล้าเข้าหาคะ อลังการของดิฉันไม่เจนกับมารยาหญิงหรอกค่ะ เขาก็เลยหลงไหลจนได้เกิดเรื่อง พี่วลัยพันธ์หยุดพูดเข้าข้างอลังการเถอะ พันตำรวจตรีสืบสายเอ่ยเสียงเน้นหนัก อลังการกำลังเป็นอันธพาลขึ้นทุกวัน ถ้าพี่วลัยพันธ์ไม่อบรมบ้าง คุณรามพงษ์ผมขอรับรองด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่า กฤติกาเป็นกุลสตรี เธอยังบริสุทธิ์ หลานชายของผมเลว ที่กล้าพูดกล่าวหาดาวลูกไก่ น้าสืบ ดาวลูกไก่เป็นของผมจริงๆนะครับน้าสืบรักเขาใช่ไหม เลยออกมาปกป้อง แต่เขาไม่รับรักน้าสืบหรอก อลังการ ถ้าแกยังพูดบ้าๆอีกคำเดียว ฉันจะจับแกเข้าคุกเข้าตาราง ข้อหาหมิ่นประมาทดาวลูกไก่นะ โอ๊ย ทั้งน้าทั้งหลาน หลงรักผู้หญิงคนเดียวกันเข้า แกทำยังไงนะดาวลูกไก่ เสน่ห์แรงดีจริงๆ คุณวลัยพันธ์ขัดกลางคัน รามพงษ์เดินออกมา รามพงษ์เดินออกมา แล้วพลอยให้รามราชรีบตามมาติดๆ คนทั้งคู่เดินลงจากรถไปที่ตึก เดี๋ยวค่ะคุณรามพงษ์ ร่างระหงในชุดขาวยาวกอมเท้า ร้องเรียกรามพงษ์ กิติกาแทบไม่สนใจรามราชคู่มั่นเลยด้วยซ้ำ คุณเชื่อหรือเปล่าคะว่าดาวลูกไก่ คุณถามรามราชดีกว่านะกฤติกา หญิงสาวจึงเบือนสายตามาที่หนุ่มน้อยคู่มั่น รามราช คุณว่ายังไงคะ ผมไม่เชื่อครับดาวลูกไก่ แต่รามราชก็ระแวงบ้างแล้วใช่ไหมคะ ผมรักมากก็ต้องระแวงมากเป็นธรรมดาครับ รามราชท่าทีน้อยใจจนผุนผันขึ้นรถ เขานั่งที่คนขับ และไม่ยอมมองหน้ากฤติกาอีก หญิงสาวจึงเดินไปหารามพงษ์เงียบๆ วูบหนึ่งที่เห็นต้นกรรณิกาข้างตึก กิติกานึกถึงแม่กรรณิกาและพ่อประสงค์ ซึ่งเธอรักราวแก้วตาดวงใจ แววตาคมหวานคู่นั้น จึงมองร่างสูงสง่าในชุดสูทสีน้ำเงินตรงหน้า ด้วยแววตาอ่อนหวานอ่อนโยน กฤติกานึกสะเทินอายเมื่อรามพงษ์หันกลับมาสบตา หากแววตาคมมีอำนาจคู่นั้น ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ คุณรามพงษ์คิดว่า ดาวลูกไก่เป็นผู้หญิงอย่างนั้นหรือ แววตาคมคู่นั้น ทอประกายเย้ยหยัน จนกฤติกาตะลึง ก็คงมีเค้าความจริงนะดาวลูกไก่ ผมไม่เข้าข้างใคร ผู้ชายสองคนน้าหลานคู่นั้น คงหลงรักคุณทั้งคู่ คุณทำยังไงหรือ คงจะให้ท่ายั่วยวนเขาทั้งคู่สินะ แต่คนที่เปลี่ยนใจมารักรามราช คงเห็นแต่สมบัติของตระกูลมหาพาณิชย์มากกว่า คุณรามพงษ์หากร่างสูงใหญ่ปิดประตูรถก้าวขึ้นไปแล้ว รามราชออกรถ กิติกายืนมองจนท้ายรถลับตา น้ำตาหยาดลงมาเป็นครั้งแรก กฤติกาเก็บข้าวของ เตรียมกลับหอพักมหาวิทยาลัย เพราะวันจันทร์เธอจะต้องเข้าชั้นเรียน หญิงสาวนึกขัน เพราะขณะนี้เธออยู่กรุงเทพ ห่างจากจังหวัดนั้นเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตร โทรศัพท์ค่ะ คุณดาวลูกไก่ ป้าชมัยพรมารายงาน เป็นโทรศัพท์จากรามราช เขาบอกเธอว่า ดาวลูกไก่ ผมซื้อตั๋วรถปรับอากาศไว้สองที่แล้ว ผมจะมารับคุณกลับครับ ค่ะ กิติการรับคำอย่างท้อแท้ รามราชรักเธอ แต่เขาก็ระแวงเธอเสียแล้ว ข้างพี่ชายเขาไม่ชอบเธอ และยังดูถูกเธออีก เราว่าเราให้ท่าผู้ใหญ่ หญิงสาวนึกขมขื่น แต่หัวใจก็ว่าไปด้วยความสุข เมื่อรามราชโทรบอกต่อมาว่า พรุ่งนี้ผมจะมารับตัวไปเที่ยวบ้านมหาพาณิชย์นะครับ ดาวลูกไก่ พี่รามอยู่ด้วย เพราะเป็นวันอาทิตย์ ค่ะ ดาวลูกไก่จะรอนะคะ รามราช เป็นอันว่า ยายลูกสาวยอดรักของคุณพี่ มั่นกับรามราบเรียบร้อยแล้ว คุณพี่จะตัดบัญชีเงินเดือนยายดาวลูกไก่หรือคะ คืนนั้น คุณวลัยพันธ์เอ่ยถามสามีตรงๆ ขณะอยู่ด้วยกันในห้องนอน ใช่ อะไรคะ จะไม่ให้เงินดาวลูกไก่จริงหรือคะ จริงสิ นับตั้งแต่เดือนนี้ไป ผมจะไม่ส่งเงินให้ดาวลูกไก่ทางธนณัฐอีก จนกว่าเธอจะยอมรับมั่นกับสืบสาย ถ้าทางโน้นเขาส่งเสียกันจริงๆล่ะคะ ก็แปลว่าเขารักกันจริง ถ้างั้นผมก็ไม่ขัดข้อง คุณพี่ต้อนรับนายรามราบเป็นลูกเขยจนได้นะคะ ผมต้องการผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆ เป็นคู่ชีวิตของดาวลูกไก่ สืบสายน้องชายคุณก็เป็นสุภาพบุรุษที่หายาก แต่กฤติกามีอคติกับเขา เพราะเขาเป็นน้องชายคุณ พวกคุณแม่ลูกไม่ดีกับกฤติกา โดยเฉพาะอลังการ ถ้าไม่ใช่ลูกของคุณ ผมแจ้งตำรวจจับข้อหาหมิ่นประมาทลูกสาวผมแน่ แต่ผู้หญิงที่ชอบให้ท่ายั่วยวน จนผู้ชายเสียคนไม่ผิดหรือคะคุณพี่ กิติกาไม่ใช่อย่างนั้นนะ อะไรอะไร ก็แม่ลูกสาววิเศษ คุณพี่รักลูกสาวมากเกินไปแล้วค่ะ ถึงทำพินัยกรรมยกสมบัติทุกอย่างให้ลูกสาว ถ้าลูกสาวจบมหาวิทยาลัย ดิฉันเป็นเมียแต่ไม่ได้อะไรเลย มันน่าแค้นใจนัก แต่ผมก็ส่งเสียลูกติดของคุณ ทั้งสองให้เหมือนลูกตัวเอง คุณก็น่าจะพอใจแล้ว คุณวลัยพันธ์ เอาล่ะ ผมรักกิติกามาก เพราะเขาเป็นเด็กดี และลูกสาวของกนิกา ผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักที่สุดในชีวิต คุณพี่กำลังบอกว่าไม่ได้รักดิฉันเลย ใช่ คุณพี่ เมื่อตอนผมแต่งงานกับคุณวลัยพันธ์ ผมนึกว่าคุณวลัยพันธ์จะเป็นแม่ที่ดีของลูกสาวผมได้ ลูกๆของคุณคงจะเป็นพี่น้องกับลูกดาวลูกไก่ได้ รู้ไหม ดาวลูกไก่ต้อนรับพวกคุณ ด้วยความเป็นมิตรตั้งแต่แรก โอ๊ย ดิฉันจะอกแตกตาย คุณพี่แต่งงานกับดิฉันเพื่อความสุขของลูกสาว ผมทำทุกอย่างเพื่อความสุขของดาวลูกไก่ เพราะลูกสาวของผมเป็นเด็กดี เรื่องที่อลังการกล่าวหาดาวลูกไก่ว่ามีอะไรกับเขา ถ้าอลังการไม่ใช่ลูกชายของคุณ ผมจะไล่ออกจากบ้านนันทบดี และเลิกส่งเสียเงินทองเป็นแน่ มีอย่างหรือกินบนเรือนของผม แต่ถ่ายรถบนหลังคาของผม คุณพี่รักลูกสาวมากเกินไปแล้วนะคะ กิตติกาไม่เคยละลานพวกคุณแม่ลูกเลยนะคุณวลัย ดิฉันเป็นเมียของคุณพี่นะคะ เมียจดทะเบียนด้วยค่ะ คุณประสงค์นันทบดีไม่ตอบ วินาทีนั้น คุณวลัยพันธ์เจ็บแค้นในตัวสามีไม่น้อย คุณประสงค์รักกิตติกามากจริงๆ มากจนแข็งพอที่จะไม่ส่งค่าใช้จ่าย ระหว่างการศึกษาให้กิตติกาอีก เพื่อบีบให้กิตติการรับมั่นพันตำรวจตรีสืบสาย แต่คุณวลัยพันธ์ย่อมรู้จักพันตำรวจตรีหนุ่มน้องชายดี สืบสายเป็นสุภาพบุรุษ ทุกระเบียดนิ้ว ถ้ากิตติกาได้แต่งงานกับสืบสายจริงๆ เธอก็นับว่าโชคดีนัก ที่ได้ชายที่ดีเป็นคู่ครอง